ถ้าเราไม่หันกลับจากทางชั่ว ก็เป็นการเปิดโอกาสให้เราทำผิดได้อยู่เรื่อยๆ
CGN Thai.
สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ครับ ผมศาสนาจารย์ศาสวัต มูลสถานนะครับดำเนินรายการในวันนี้ พระเจ้าของพระเจ้าที่จะนำมาหนุนใจทุกท่านวันนี้อยู่ในพระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่ 13 ข้อ 1 ถึง 13 ครับ ในหัวข้อที่บอกว่าไม่ได้หันกลับจากทางชั่วครับ
2 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 13 ข้อ 1 ถึง 13
ในปีที่ 23 แห่งราชการโยอาช พระราชโอรสของอาหัสยาพระราชาแห่งยูดาห์ เยโฮอาหาสพระราชโอรสของเยฮูทรงครองอิสราเอลในกรุงสมาเรียอยู่ 17 ปี พระองค์ทรงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์ และทำตามบาปทั้งหลายของเยโรโบอัมบุตรเนบัต ผู้ได้นำอิสราเอลให้ทำบาปด้วย พระองค์ไม่ได้ทรงหันจากบาปนั้น และพระพิโรธของพระยาเวห์ก็พุ่งขึ้นต่ออิสราเอล และพระองค์ทรงมอบเขาทั้งหลายไว้ในมือของฮาซาเอลพระราชาแห่งซีเรีย และในมือของเบนฮาดัดโอรสของฮาซาเอลอยู่เนืองๆ แล้วเยโฮอาหาสได้วิงวอนพระยาเวห์และพระยาเวห์ทรงฟังท่าน เพราะพระองค์ทรงเห็นการกดขี่อิสราเอล คือที่พระราชาแห่งซีเรียกดขี่พวกเขาอย่างไร เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ประทานผู้ช่วยผู้หนึ่งแก่อิสราเอล พวกเขาจึงรอดพ้นจากมือคนซีเรีย และคนอิสราเอลก็ได้อาศัยอยู่ในบ้านของตนอย่างเดิม ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่ได้หันจากบาปของราชวงศ์เยโรโบอัม ซึ่งพระองค์ทรงกระทำให้อิสราเอลทำด้วย แต่ดำเนินในบาปนั้น และพระอาเชราก็ยังคงอยู่ในสมาเรียด้วย เพราะไม่ได้เหลือกองทัพไว้ให้เยโฮอาหาสเกินกว่าทหารม้า50 คน และรถรบ10 คัน และทหารราบ 10,000 คน เพราะพระราชาแห่งซีเรียได้ทำลายเขาทั้งหลายเสียให้เป็นอย่างละอองเวลานวดข้าว ส่วนพระราชกิจอื่นๆของเยโฮอาหาสและทุกสิ่งที่ทรงกระทำและพระราชอำนาจของพระองค์ได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ และเยโฮอาหาสทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษ และเขาฝังพระองค์ไว้ในสมาเรีย และเยโฮอาชพระราชโอรสของพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์แทน ในปีที่ 37 แห่งราชการโยอาชพระราชาแห่งยูดาห์ เยโฮอาชพระราชโอรสของเยโฮอาหาสได้ทรงครองอิสราเอลในสมาเรีย 16 ปี พระองค์ทรงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์ พระองค์ไม่ได้ทรงหันจากบาปทั้งสิ้นของเยโรโบอัมบุตรเนบัตผู้ได้นำอิสราเอลให้ทำบาปด้วยแต่ทรงดำเนินในบาปนั้นส่วนพระราชกิจอื่นๆของเยโฮอาชและทุกสิ่งที่ทรงกระทำและพระราชอำนาจซึ่งพระองค์ทรงสู้รบกับอามาซิยาพระราชาแห่งยูดาห์ได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือเยโฮอาชจึงทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษและเยโรโบอัมประทับบนพระที่นั่งของพระองค์และเขาฝังพระศพเยโฮอาชไว้ในสมาเรียกับบรรดาพระราชาแห่งอิสราเอล
ในประเทศสมาเรียหรืออิสราเอลทางฝั่งทางตอนเหนือนะครับมีกษัตริย์ที่ชื่อว่าเยโฮอาฮาสนะครับ ก็เป็นพระราชาของสมาเรีย แล้วก็สิ่งที่วนเวียนอยู่กับกษัตริย์ของประเทศนี้อยู่เสมอก็คือว่าพวกเขาทำในสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับเนาะแล้วก็ไม่ได้หันกลับจากทางชั่วไม่ได้กลับใจแต่ในวันหนึ่งนะครับประเทศนี้และก็พระราชาองค์นี้ถูกรังควานถูกข่มเหงและก็ถูกกษัตริย์ต่างชาติยกทัพมาเพื่อที่จะมาต่อสู้ทำสงครามนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าดีใจก็คือเขาวิงวอนขอต่อพระเจ้านะแล้วก็พระเจ้าก็ส่งผู้ช่วยผู้หนึ่งมาให้พวกเขานะครับนะแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเหตุการณ์ผ่านไปพวกเขาไม่ได้หันกลับจากทางชั่วพวกเขาเพียงแค่ขอพระเจ้าให้ผ่านพ้นวันนี้ไปเท่านั้น แต่ว่าใจของเขาไม่ได้หันกลับจากทางชั่วทั้งสิ้นนะครับก็คือความบาปในด้านความเชื่อและการกระทำทั้งหลายพวกเขายังมีแบบของคนรุ่นเก่าๆเรื่อยๆที่ทำผิดอยู่เรื่อยๆซ้ำๆเดิมๆแบบนี้นะครับแม้กระทั่งเยโฮอาชนะครับที่เป็นพระโอรส ก็ขึ้นมาครองราชย์แทนนะครับพวกเขาก็ยังคงกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าทำในสิ่งที่ชั่วเหมือนเดิมก็ไม่ได้หันกลับจากทางชั่ว นะครับ พวกเขามีโอกาสได้รับรู้ ได้เห็นได้เข้าถึงจริงๆแล้วได้มีประสบการณ์ด้วยตัวเองด้วยซ้ำไปเนาะแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้กลับใจดังนั้นจึง เป็นสิ่งที่น่าศึกษาเป็นสิ่งที่น่าคิดสำหรับเราว่าอะไรที่ทำให้คนเหล่านั้นไม่ต้องการที่จะหันกลับจากทางชั่วของพวกเขานะครับมีสาเหตุอย่างน้อยก็ 3-4 ประการก็คือ 1. พวกเขาเคยเห็นมาแบบนั้นยาวนาน นะครับเห็นการกระทำของคน บรรพบุรุษเห็นการกระทำของคนอื่นๆในประเทศนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ทำแบบนี้มันฝังลึกอยู่ในชีวิตของเขามานานเลยทำให้พวกเขารู้สึกว่าการหันกลับจากทางชั่วเนี่ยเป็นเรื่องที่ ไม่ต้องใส่ใจก็ได้ อย่างที่สองพวกเขาทำมันจนเคยชินใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งเหล่านี้มาตลอดเวลาไม่มีใครเตือนใครไม่มีใครบอกใครเอ้ยอันนี้ผิดนะอันนี้ไม่ดีนะไม่มีใครบอกเพราะทุกคน ทำผิดเหมือนกันหมด เพราะทุกคนทำบาปเหมือนกันหมดอย่างที่สามพวกเขาเอาความต้องการของตัวเองเป็นศูนย์กลางพวกเขาไม่ได้พึ่งพระเจ้าพวกเขาไม่ได้พึ่งไม่ได้ให้พระบัญญัติของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของคำสอนและการดำเนินชีวิตพวกเขาละทิ้งพระเจ้าไม่ได้สนใจพวกเขาไม่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางไม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วอธิษฐานกับพระเจ้าไม่ได้มีเวลาว่างในการที่เขาจะมาศึกษาธรรมบัญญัติของพระเจ้าพวกเขาติดตามพระอื่น ไม่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง อันที่สี่พวกเขาละเลยเสียงเตือนและการช่วยเหลือของพระเจ้า แม้ว่าพระเจ้าจะส่งการช่วยเหลือมาก็ตามแต่พวกเขาไม่ได้ตระหนัก ไม่ได้คิดว่าอันเนี้ยมาจากพระเจ้าพวกเขาก็ยังคงคิดว่ามันน่าจะมาจากความบังเอิญมันน่าจะมาจากพระต่างชาติที่พวกเขาเอามา แต่พวกเขาละเลยเสียงเตือนของพระเจ้า ก็เป็นที่น่าเสียดาย ที่สาเหตุเหล่านี้ทำให้คนเหล่านั้นไม่ได้หันกลับจากทางชั่วและก็ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเขาทำให้ตกต่ำลงไปเรื่อยๆห่างเหินจากทางของพระเจ้าไปเรื่อยๆทำให้ชีวิตของเขานั้น จมอยู่กับสิ่งที่เป็นความผิดความบาปและการกระทำอันชั่วร้ายอยู่ตลอดเวลา ความคิด วางแผนและการหาทางต่างๆก็มีเป้าหมาย อยู่ที่ความสำเร็จในทางที่ชั่วร้ายดังนั้นกระบวนการวิธีการต่างๆของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความคิดที่ชั่วร้ายทั้งนั้นเขาไม่ได้หันกลับจากทางชั่ว ในสมัยของพระเยซูคริสต์พระองค์ตำหนิบรรดาพวกปุโรหิตพวกฟาริสีที่ไม่ยอมกลับใจ การไม่หันกลับ ใจของพวกเขาก็เป็นการส่งเสริมให้ตัวเขาเองและคนอื่นๆทำผิดได้อยู่เรื่อยๆคนที่ไม่หันกลับจากทางชั่วก็กำลังตกอยู่ในอันตรายเรื่อยๆเพราะไม่มีการแก้ไข นะครับไม่มีการสอนไม่มีการทำในสิ่งที่ถูกต้องคนรุ่นต่อมาลูกหลานเห็นพ่อทำแบบนี้ ก็ทำตาม พอลูกทำแบบนี้พ่อแม่ไม่เตือนลูกก็ไม่รู้สึกว่าอันนั้นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องอันนั้นคือสิ่งที่ผิดเขาก็ทำไปเรื่อยๆอิทธิพลของคนชั่วก็ยังมีอยู่และมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นเป็นสถิติที่ น่ากลัวอย่างยิ่งหลายคนอาจจะเพิกเฉยหลายคนอาจจะไม่คิดว่ามันจะส่งผลอะไรต่อชีวิตของเรา มันอยู่รอบๆตัวเรา มันอยู่ล้อมรอบตัวเรา หรือบางทีถ้าเราไม่รู้สึก มันอาจจะอยู่ในชีวิตเราแล้วก็เป็นได้ ความรู้สึกที่ไม่ให้เราได้หันกลับจากทางชั่ว มันก็จะชักจูงความคิดการกระทำของเราออกนอกทางของพระเจ้าไปเรื่อยๆ วันนี้ครับ อยากให้เรามาอธิษฐาน ขอให้พระเจ้าให้ผู้คนได้กลับใจจากทางชั่ว ให้ผู้คนที่คิดไม่ดี ให้เขาหันกลับมาและใช้ความคิดของเขาไปในทางที่ดีทางที่ถูกต้อง พระธรรมยากอบบทที่ 5 ข้อที่ 20 ได้บอกว่า ให้ผู้นั้นรู้เถิดว่าผู้ที่นำคนบาปกลับจากทางผิดของเขาจะช่วยวิญญาณจิตของคนบาปนั้นให้รอดจากความตาย และทำให้บาปมากมายได้รับการอภัย การทำชั่วจะน้อยลงและหมดไป ถ้าวันนี้เราทุกคนจริงจังและใส่ใจที่จะหันกลับจากทางชั่วพร้อมกัน ขอพระเจ้าเมตตาท่าน ปกป้องดูแลท่าน ให้พ้นจากการชั่วทั้งสิ้นที่มีอยู่รอบๆตัวท่าน และกลับมาพบกันใหม่ครับ กับรายการ Living Life ที่จะนำเราให้ได้รับการปกป้องจากพระเจ้าให้พ้นจากเรื่องชั่วร้ายต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่บิดาสาธุการแด่พระองค์นำพาชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะเป็นชีวิตที่อยู่ภายใต้การปกป้องดูแลการคุ้มครองของพระองค์นำข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อถวายเกียรติให้กับพระเจ้า สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่นำข้าพระองค์ทั้งหลายออกห่างจากทางของพระองค์ ขอพระเจ้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายหันกลับมา หันกลับจากสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้น และอยู่ในทางที่ถูกต้องของพระเจ้า อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อยากเชิญชวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราด้วยนะครับ ผ่านทาง YouTube และ Facebook ของ CGN thai และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับนะครับ ผ่านทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ และเราสามารถอธิษฐานเพื่อถวายทรัพย์เพื่อที่จะทำให้พันธกิจนี้เป็นพระพรสำหรับคนอื่นๆอีกมากมาย ทุกๆกำลังใจของท่านเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราทั้งหลายทุกคนในการรับใช้พระเจ้าต่อไปครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ